แล้วท้องมันแข็งจนรู้สึกว่าเด็กเนี่ยหยุดดิ้นแต่อยากจะไปโรงพยาบาลเตียงเต็มเดี๋ยวกลับมาครับ
โควิด สิบเก้า ค่ะ ตอนนี้ตั้งท้องได้ เก้า เดือนแล้วค่ะ ตอนนี้มีอาการไอแล้วก็เจ็บท้องเกร็งไปหมดแล้วค่ะ ท้องแข็ง
สนับสนุนโดย เครื่องดื่ม จี เอส ดี ตราโสมเกาหลีตังกุยจับ Disney Plus Hotstar พาราแคป ยาเม็ดบรรเทาปวดลดไข้พาราเซตามอล ห้าร้อย มิลลิกรัม โดยบริษัทมาสแลบจำกัด อ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยา สีดูลักเวเตอร์ชิลอัลติมาแอดวานซ์ บี วัน หลอดไฟ แอล อี ดี สว่างนานไม่กลัวดับ ลามิน่าดิจิทัล ฟิล์มกรองแสงติดรถยนต์บ้านและอาคาร
วันนี้พบกับผมเชนธนาใจฉัตรครับ
และดิฉันทรายพกามาศค่ะ
ต้องบอกเลยนะครับว่าวันนี้โปรโมชั่นร้อนแรงมาก ๆ หยิบมือถือให้ดีแล้วโทรให้ทัน หนึ่งพัน สายนะครับ แต่ก่อนจะไปเปิดโปรโมชั่นนะครับ ต้องบอกเลยว่าคอลลาจิคอลลาเจนได้รับถึง สาม รางวัลในสินค้าเดียวนะครับ ซึ่งเราได้รับแจ้งจากนิตยสารมาร์เก็ตเทียว่าคอลลาเจนของเราเป็นคอลลาเจนที่มียอดขายสูงสุดในปี สองพันสิบเก้า คือได้รับรางวัลแบรนด์ยอดนิยมในหมวดคอลลาเจนผงหรือคอลลาเจนชงดื่มจากนิตยสารมาร์เก็ตเทียปี สองพันสิบเก้า ถึง สองพันยี่สิบ ที่ผ่านมาจากผลสำรวจทั่วประเทศนะครับรางวัลที่สองนะครับบริษัทอามาโดกรุ๊ปจำกัดได้รับรางวัล Business Plus Product of the Year Award สองพันยี่สิบ สินค้าและบริการกลุ่มอาหารเครื่องดื่มยอดเยี่ยมแห่งปี สองพันยี่สิบ ในสินค้าคอลลาเจนของบริษัทอามาโดกรุ๊ปจำกัดของนิตยสาร Business Plus และล่าสุดนะครับรางวัลอันดับหนึ่งจากผลงานวิจัยของนิตยสารแบรนด์เอ็ดกับรางวัล Thailand Most Admired Brand ในหมวดอาหารและเครื่องดื่มกลุ่มคอลลาเจนผง ซึ่งวันนี้นะครับจะขอชงให้ดูนะครับและจะเปิดโปรโมชั่นแล้วนะครับนี่คือคอลลาเจนที่ชงแล้วใสไม่ใส่สีนะครับปกติ หนึ่งกระป๋องเนี่ย หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นมิลลิกรัมนะครับ หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบ บาท จะลดเหลือ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท แต่ไม่ได้แถมแค่ หนึ่ง กระป๋องนะเก้าร้อยเก้าสิบเก้า
ค่ะ
บาท ซื้อ หนึ่ง กระป๋องวันนี้แถม สอง กระป๋องไปเลยครับเป็น สาม กระป๋องราคาเต็ม สี่พันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบ จ่ายเพียง เก้าร้อยเก้าสิบเก้า ครับพร้อมแล้วโทรมาเลยครับที่ ศูนย์ สอง แปด ห้า สาม เก้า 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 หรือ ไลน์ แอท อามาโด เก้าเก้า ครับ
ต้องบอกว่าสั่งของกับเราง่ายนิดเดียวนะคะ ท่านแจ้งแค่ สาม อย่างค่ะ ชื่อที่อยู่และเบอร์โทรนะคะ เพียงเท่านั้นรอรับของหน้าบ้านได้เลยค่ะ โปรที่ว่าแรง หนึ่งแถมหนึ่งก็แรงแล้วนะ แต่ว่าวันนี้คุ้มกว่าค่ะ ซื้อ หนึ่ง แถมอีก สอง นะคะ ในราคา เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้น รีบโทรด่วนๆเลยค่ะ ศูนย์ สอง แปด ห้า สาม เก้า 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 หรือ ไลน์ แอท อามาโด เก้าเก้า ค่ะ
คอลลาจิคอลลาเจนไซส์ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น มิลลิกรัมนะครับ ปกติแล้วกระป๋องละ หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบ นะครับ เราเคยจัดโปรโมชั่นแรงสุดคือลดเหลือ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท แถมฟรีทันทีอีก หนึ่ง กระป๋องนะครับ แต่วันนี้ซื้อ หนึ่ง กระป๋อง แถมอีก สอง กระป๋องสำหรับ หนึ่งพัน ท่านแรกที่โทรทันนะครับ รีบโทรมาเลยครับ ศูนย์ สอง แปด ห้า สาม เก้า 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 หรือ ไลน์ แอท อามาโด เก้าเก้า นะครับ และถ้ายังไม่มั่นใจครับ นี่คือคอลลาเจนที่ชงแล้วใสไม่ใส่สีไม่มีน้ำตาล แต่ตอนนี้ต้องโทรเท่านั้นครับ ศูนย์ สอง แปด ห้า สาม เก้า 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 หรือ ไลน์ แอท อามาโด เก้าเก้า นะครับ นี่คือการย้ำโปรโมชั่นครั้งสุดท้ายนะครับ ซื้อ หนึ่ง กระป๋องแถม สอง กระป๋องจ่ายเพียง เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท โทรมาที่ ศูนย์ สอง แปด ห้า สาม เก้า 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 หรือ ไลน์ แอท อามาโด เก้าเก้า นะครับ
โปรโมชั่นตั้งแต่วันที่ หนึ่ง เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ถึง สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่
All New Nissan Kicks e-Power เจ้าของรางวัล Technology of the Year สองพันยี่สิบเอ็ด จากญี่ปุ่น ยนตรกรรมชั้นนำ เร่งแรงตอบสนองได้ดั่งใจ เปลี่ยนประสบการณ์ใหม่แห่งการขับขี่
ดื่มด่ำช่วงเวลาแห่งความสุขที่ล้ำค่า จากความหอมอีกขั้นเพราะผสานความหอมจากกาแฟอาราบิก้าและถูกล็อกไว้ใน
มอคโคนาทริโอโก อันท้ายคุณลอง
ดูขับรถกินที่
เลิกกินที่ แล้วเปลี่ยนมากินนี่เหอะขนมปังก็นุ่มหมูหยองก็เยอะน้ำสลัดก็ดี
ขนมปังหมูหยองน้ำสลัดต้องโกเบตนะครับอิ่มคุ้มเต็มคำกินได้ทุกที่
ที่ศพถูกพบเขี้ยวฝังลงไป
ถ้าเขารู้ว่าคุณชาไม่ใช่คน
คุณนุกกำลังจะบอกว่าคนร้ายเป็น
ผมเป็นแวมไพร์นะ
เขาไม่มีวันยอมรับสิ่งที่ฉันเป็น ความพยายามของฉันมันไร้ค่า
ฉันต้องเอาเลือดแกมาให้ได้
ผมจะเป็นสัตว์ประหลาดที่รักคุณและผมก็จะเอาชนะใจคุณให้ได้
รักนิรันดร์จันทราเริ่มแปดกรกฎาคมนี้ทางช่องสามกดสามสิบสาม
เอสโซซินจีสุพรีมพลัสเต็มถังครับ
ช่วยทำความสะอาดเครื่องยนต์จุดพลังจากภายในและช่วยปกป้องเครื่องยนต์ถึงสองเท่า
เต็มถังเรียบร้อยครับ
รับฟรีชีวิตหนึ่งกล่องเมื่อเติมครบแปดร้อยบาทวันนี้ถึงสามสิบกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบสี่
กี่ปีแล้วเนี่ย
ผมสวยๆแบบนี้จะอยู่กับเราไปอีกนานไหม
ไม่ต้องกังวล ลองนี่ใหม่ซันซิลเฮอร์เบิลฟิวชั่นสมุนไพรสารสกัดโสมและสารสกัดมะคำดีควายช่วยลดผมขาดร่วงดูดำเงางามซันซิลเฮอร์เบิลฟิวชั่นผมสวยเวลาก็ทำอะไรเราไม่ได้
ออเดอร์เยอะอยากโต ทำไม่ทัน
ทำสิคะให้ธุรกิจไปต่อ Car for Cash โปะรับเงินด่วน one day วันเดียว
แถมบัตรกำนัลสูงสุด หนึ่งพัน บาทถึง สามสิบเอ็ด สิงหาคมนี้
ดีแท็คขึ้นใหม่ เจ็ดร้อยเมกะเฮิรตซ์ใช้จริงดีจริงๆค่ะ
จริงใช้จริงดีจริงๆนะ
ค่อยๆค่อยๆก็คลื่นใหม่ก็ดีจริงๆป้าเขาก็อยากรีบบอก
ดีครอบคลุมใกล้ไกลดีทั่วดีถึง
ดีแท็
ไม่มีแดด
อีเหม็นเย้แดดมาแล้ว
จะรอแดดไปทำ
จากวันนี้